I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอให้พี่น้องตังหลายวันนี้ไปกับสาวไต้หลงนะคะไปแต่งตัวสวยมากนะคะ วันนี้นี่นะก็จะไปท่าเลาะไปตะเวนท่าล้อกันนะคะไปค่ะ
ถ้าเรามี
ท่าล้อมีอีสังมาด้วย <laughs> จะไปแอลหาเปล่า <laughs> จะไปซื้อของนิดๆนัดๆนะคะ ก็เลยไปกันค่ะ มอเตอร์ไซค์นี่เหมือนกันแต่ว่าคนขับนี่เปลี่ยนไปนะคะ ปกติก็จะน้องกิ่งนะคะ มอเตอร์ไซค์สีเดียวกันเลยนะคะเขาสองเขาสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันเป๊ะ
เพราะว่าเนี่ยอันสี่สีกล้องมาแอนมาเลย
อะไรคะ อ๋อแต่เออเขาว่าติแอปกันนะครับเนยเลย
เอาเขาได้เข้าไปที่ข้ามเนี่ย
เออ เข้าเขตท่าล้อแล้วนะคะ ซื้อกับ
ในการเล่นซีซีกันเนี่ย
อ๋อเขาจะเลี้ยวขวาขึ้นกันตั้งเด้อ
เร็วค่ะ
เออ
โอเคโอเค
นี่นะคะท่าล้อก็โอ้โหเงียบมาก <laughs> เงียบแต่เลย
อืม
อ่าร้านอยู่แถวๆอันเดียว ต้นแบบนี้กับอีนึงเลย
ทำนะ
เออ
ร้านเหรอ
นั่นแว่นตาเนี่ย
อ๋อ
มันตาเนี่ย
อ๋อ
เออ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 นี่นี่ร้านน้ำฟังเออเออเออ
เนี่ย เนี่ย
ตรงเนี้ย
อ๋อ
ว้าวนี่นะเรามาร้านแว่นตาแล้วนะคะ ก็ มีแว่นตาครบทุก แบบครบทุกแบบครบทุกสไตล์นะคะ แล้วก็เขาใส่ในถุงไว้ที่ไหนเออ นะคะครับผม แว่นท่าล้อส่องกระจกดูตัวเองกัน <laughs> ผมหัวยุ่ง นี่นี่นี่สไตล์อีสัง มีนี่เซ็งหมดอ๋อเหมือนคล้ายๆเหมือนที่ไหนเนาะแต่มันดีใจ
มันเหมือนมันเป็นสี่เหลี่ยมอันเดียวเลยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นสีสีอะ เออ
เออนี่สี่เหลี่ยมที่ไหนฮะหรือว่าใหญ่เลยไหนอ่ะ
เออจะ
เนาะนั่นเออตั้งแต่มันใจ
เออ
เออหันเขาวางขายก็เหมือนที่ไหนนั่นเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวใหญ่เกิน
อันนี้
ไปเลยโอ้ดูเหมือนตั้งในนั่นแหละ ก็ จะเงียบๆนิดนึงนะคะที่ท่าล้อก็ก็พาสาวไต้หลงมาเลือกแว่นนะคะก็จะถูกใจหรือเปล่ารอดูนะแว่นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แค่เหมือนอยู่อ่ะอันตั้งแน่เนาะ
เออแค่เหมือนอยู่อืม
แค่เหมือนอยู่
เดี๋ยวเขาก็ลองกัน
เอาลองมา เอาลองมาใส่ด้วยกันเลย โอ้สวยมาก อ๋ออันนี้สีก็
โอ๊ยหมันนี่เลย
เป็นหมันตั้งในก็มีข้างนอกก็มี ในในแบบเจ้าไหนก็หางดีแล้วเนี่ยเกาะมันเนี่ย นี่นี่อ๋อ โอเคมา อ๋อ เราขอเขาตั้งกล้องแล้วก็เรามาดูเลย <laughs> นะคะ ลองใส่เนี่ย เออให้มาแก้เนี่ย ส่องดูตัวเองเป็นไงบ้างคะ อืมอันนี้จะรัดนิดนึงหรือว่ามันเบี้ยวๆไม่โอเคไหมโอเค โอ้โหร้านแว่นแบบนี้เยอะมากจนแบบเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ร้านในท่าล้อนะคะขายไม่แพงเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวพาไปส่องกระจกโอ้โหเหมือนเหมือนมาเฟีย มันมันมันไม่ค่อยโอเคนะมันเบี้ยวยังไงไม่เข้าใจ แต่ว่าสีที่เมื่อกี้ใส่เนี่ยก็ เหมือนน่าจะโอเคนะคะ สีนี้สีนี้ ที่เมื่อกี้ลองใส่นะคะ อืม ไปคราวนี้ไปไหนดี เป็นไงคะ <laughs> ไม่รู้จะเลือกยังไงจริงๆ ดูสาวแต่ลอง เลือกยังไม่ได้นะคะ เลือกมาถูกอะ
เอ้ย เขาซ้ำเก็บ
หันมาแกเออทางดี
อันนี้อันใหม่มันนี่นะ อันนี้อันนี้อันใหม่มันไหน
อ๋อเป็น
มันมันหลวมอินนะ
เป็นหาแบง นี่นะคะ ลองใส่ดู ที่เขาฮิตกัน
อืม อันนี้มันมีแต่ในอันเดียว
อือหือ
อ๋อ
ไม่รู้จะใส่ไปไหน
มันมันมันโด่งที่ไหน
มั่วเดียวนะคะแต่มันเข้าหน้าเลยมันไม่ไม่เหมาะ มันไม่เหมาะ เลือกไม่ถูกเลย โอเค ร้อย เออเสาอันนี้เขาเลือกเขาเลือกให้ถูกใจไปก่อน ดูเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหน <laughs> ก็เลย ไม่เอาดีกว่านะ ไม่เอาดีกว่านะคะ
แล้วจุดร้านเขาเอา เอาเลยค่ะ หนึ่งร้อยแล้วยก นี่ไม่อยู่
<laughs> อันนั้นนุ่มรถนะ
นี่ก็สี่ร้อย แม่ ของว่า
โอ้โหแว่นเขาแบบเยอะมากนะ อันนี้คือร้านขายส่งนะคะ มีครบทุกแบบ เยอะมากค่ะ เลือกจนไม่ถูกเลยนะคะเนี่ย เลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ <laughs> อยากได้อยากได้แต่ว่าไม่รู้จะเอาอันไหนนะคะ ก็เลยแบบ <laughs> ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่รู้ว่าจะใส่ไปที่ไหน เห็นเขาใส่ก็โอ้โหเท่สวยนะคะ
ใหญ่ขึ้นเลย
แต่ว่าไม่รู้จะเอาอันไหนจริงๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ
มีได้เลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้ อันนี้หางเลยสีขาวนะ
มันตกอ่ะ
เขามันเขามันขาวนายอ่ะ สีขาวสวย สีขาวสวย อันนี้เขาแต่งตัวมาก็สวยจริงๆ
เออ
เออ มันหลวมอ่ะ
มันโหลมั้ย
เจ๊สีขาวมันไกลก็เล่นอยู่เออ
เขาก็เคยแต่เขาเขาชอบสีไหนกว่า
อืม เออ แต่เสียนไล่นั่นก็ไข่อันนั่นไว้แปลกๆ ถ้าโซนข้างในนี่ก็จะราคาขึ้นมานิดนึง ราคาขึ้นมาก็ไม่ใช่เท่าไหร่นะคะ ประมาณสองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าเอ่อแพงแล้วนะคะ อืม นี่นะคะ โอ้แว่นน่าจะใส่ปั่นจักรยานนะคะ
เขาเพราะว่าเขาใส่แว่นตามองบอกว่าเขากัดตีนนี้
อ๋อ
กัดตีนนี่หมดโต๊ะ
นั่นนะใส่อันนี้แพงเต้อ
เขาก็
ถ้าอะไรอยู่แต่ว่ามันหัวเดียวอันไหนใส่ใส่ค่ะว่ามันนั่น
อืม
นี่นะคะ สวยไหมคะอ่า <laughs> สวยมากเลยนะคะแต่งตัวเข้ามากเลย
นี่เนาะ
เข้าหัวเดี๋ยวเอาเถอะ
ก็นี่มันมันอันนี้มันก็ฮิปมันแต่ไซมันสั้นอันนี้เขาเลือกฮิปมันแต่ไซมันสั้นไหนจังว่าเขาเอาแน่อันนี้ซ้ำเพราะว่าเขาใส่ชุดอันไหนก็มันแดบเขาหน้าเขามันใหญ่อะ
อ๋อ อืม นี่นะ
แต่เขาก็เลยเอาอันในเล็กอีกมันของเขาหน้าเขา
อืม สวยทุกอันที่เขาเลือก แต่เราเลือกไม่เป็นไม่รู้จะเอาไหน <laughs> มัวเลือกไม่วะไม่มีแล้ว
สีขาวก็มีเยอะสีดำก็เยอะ
เออ
เฮ้ยสีเขาชอบแน่เลย
ก็มันชอบสีนะ <laughs> แบบอื่นนะคะ มันเป็นเช่นนั้นโซ อ่ะอ่ะเลือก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 ค่ะ
อันนี้ นี่เป็นสีดำมีแต่สีดำอย่างถูก
สีดำสีดำแต่ขามันลายนั่นนะ
อืมใส่ได้ดีนะ
อันนี้ทางนี้เป็นของผู้ชายแล้วนะคะ
อ่าอันนี้ก็
อ่า
แค่หมดแล้ว
คนงามใส่แคมหมดละ
นี่อันนี้ก็สวยอยู่นะอันนี้ทำนะ
อันนั้นร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่แพงไม่แพงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นร้านขายส่งเด้อ
ตั้มไหม
ในท่าล้อเลยนะคะเนี่ย
หัวมันตกเหรอเฮ้ยอันนี้อะอะไรยอมแน่
เออ มันมันคนละแบบแต่ว่าสุก็เหมือนกันเฮ็ดแห้งๆทันได้อยู่
สีแน่ แบบ สีขาวสีขาวสีฟ้า
มันเด่นสีมันสีมันเหอะ
อ๋อมันมันปอก
เออเหมือนอันมันใส่มันปอแลสื่อใส่กลางงานอีสานก็มันดีอันโอเคน่ะ
อ๋อ
เหมือนปะงาน
อันนี้ค่ะ
กลางคืนงานอีสานก็งาม
อืม
โอ้เขาได้ไปหลายอันเลยนะคะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้สักอันนะ
โอ้ยสี่อันอะ
ไม่ได้สักอัน
ลดอันราคาหนึ่งนะ
ได้สี่อัน ได้สี่อันเลยนะคะเนี่ย
หกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยทวนก็ไม่ได้ละ
หกร้อย ถูกกว่าเราได้ถูกก็แพง
เลยโหเขาได้ไปตั้งสี่อันไหมไม่ได้สักอันนะคะ ไม่รู้จะเอาอันไหนจริงๆนะคะ เลือกของตัวเองไม่เป็นนะคะ
ตั้งเขาก็ด้วยในกังหลัง
ดูของคนอื่นแล้วก็ชอบของคนอื่นนะ และเราก็ได้ออกจากเอ่ออะไรนะ ที่ร้านแว่น <laughs> มาแลกตังค์อีกแล้วนะคะ ไปไปวนแบบร้านแว่นแบบเขาได้ตั้งเยอะนะคะ ได้ตั้งสี่อันแต่น้องเหมยไม่ได้สักอันนะคะก็ท่าล้อก็จะประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะดู เป็นยังไงบ้างคะ เงียบฉี่นะคะ ก็เดี๋ยววันหลังค่อยอยากได้จะไปไหนค่อยมาซื้อแล้วกันนะคะ คือเลือกไม่ถูกจริงๆก็แบบเอ่อร้านขายส่งให้แบบทางท่าล้อที่แบบเออเขามารับแล้วก็เอาเขาเอาไปขายในรถเข็นอีกทีนะคะเขามารับแต่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ก็สาวใจลงแล้วก็ได้ได้ตั้งสี่อันด้วยเลย
แต่
มันเหลือน้ำเงินเลย
วันหนึ่งวันหนึ่งแสนก็สองพันสองพันสองร้อยห้าสิบ
สองพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
หนึ่งแสนบาทสองพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
น้ำเงินก็สองสองนั่นน่ะเนาะสักสองจุดอันนั้นนั่นน่ะ
ใช่ โอ้โห
โอเค ไปเลยค่ะ ไปต่อ ออกทางตั้งลงอะ
ติกาจังเลยล่ะ
มาหูนะแล้วแต่
เขาติกาด้วยอันเขาว่าสัวต้องปักเลย
อ๋อ
อันไหนดีเลย
อืม
นี่นี่
ซอยกลางนั่นก็อ่ะ วันนี้ไปวนท่าล้ออีกเช่นเคยนะดู
นี่เขาเขาอยากไล่นี่นี่
อ๋อนั่นดีอันเนี้ย
นี่แล้วก็จังไหน
อ๋อ ที่หนึ่งมันก็อันที่ใส่หูที่ไหนอ่ะ นี่นะแถวท่าล้อโอ้โหเงียบมาก อ่าแถวแถวตั้งนานนั่นก็มีลำโพงอ่ะจ้ะ
นี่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 นั่นนั่นอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
อันมันเป็นแบรนด์นั่นไหน
อ๋อ น้อยๆมันก็มีค่ะ
ขอตั้งนานอะไรล่ะ
ตั้ง ตั้งนานว่าทางนี้นึงก็มีอยู่เสีย <laughs> ดูนะคะอ่าปิดร้านกันไปเป็นแถวเลยนะคะท่าล้อโหทำไมถึงเงียบมากเนาะขนาดนี้ มันมีลำโพงในกับตั้งนานวันนี้นะ
ท่านของนี่ บ้านไหนล่ะ เข้าไปคิดด้วย
เพิ่นปิดร้านกันน้ำนะ
เออ
โอ้โหกะตั้งกว่าด้วยเหรอ อ่ะวันนี้ไม่ไม่ไม่ทั่วท่าล้อไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> ตังค์ไม่หมดกระเป๋าไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> เออ
ไปดิเนี่ย
อืมเขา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 กลับได้ เพราะมัน อ๋อ
อ๋อมีค่ะ
เมื่อเมื่อเขาขายแต่นี่นะนะเร็วปิดร้านกะเซ็งหมดเลยอ่ะ
เออ
ก็เลย โอ้โห กาซื้อกาซื้อๆเลยเลี้ยวซ้ายตั้งนานดูนะคะท่าล้ออันนี้เป็นอะไรท่าล้อจริงหรือเปล่าโอ้ เลี้ยวซ้ายด้วยกันนั่น ฮัลโหลเงียบอย่างกับอะไรดี <laughs> ซอยกลางก็ยังโอ
โอ้โห้
แถวๆนี้น่าจะมี <laughs> น่ากลัว
น่ากลัวผีบอก
<laughs> น่ากลัวว่ะสาวสาวบอกว่าน่ากลัวผีว่ะ โอ้โห นั่นนี่อันนั้นเยอะนะ
ร้องได้เนาะ
โอ้โห เออเออกลางซ้ายมันมีอีกสังอ่ะ นะกระเป๋าก็มัน มันหน่อยอ่ะมันจานใส่โคโอ้โหเงียบอย่างกับอะไรดี เงียบแต่แต่ โอ้โห
อันนี้เป็น
โอ้
เออเนาะไม่เป็นคน วันนี้เขาเข้าไปชุดนอนแต่เนี่ย
ชุดนอนอ่ะ
เนาะ
อ๋อชุดนอนตั้งนานแล้วเลยคะติดตอนนะแต่เป็นเราก็
ก็ใส่หนึ่งใส่อันนี้ร้อย
ตั้งนอน เออตั้งนอนก็ นั่นนะ อ่านี่นะคะสุดท้ายลงเอยให้ไม่ตังไม่หมดไม่กลับบ้านนะคะ <laughs> อันนี้ก็เคยมาซื้อแล้วแต่ว่าน้องใหม่ไม่เอาแล้วนะเพราะว่าเคยมาซื้อแล้วรอบนึงก็เลยพาเขามาซื้อนะคะพาเขามาตะเวนท่าล้อค่ะท่าล้อก็เงียบเหงามากจริงๆนะคะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเองนะคะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงที่แล้วนะคะ โอ้โหตะเวนท่าล้อหลายชั่วโมง <laughs> แค่สองคนนะคะ คือเขาไปเหมาของมา ไปเหมาของจากท่าล้อมานะ <laughs> คือไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ผลไม้อะไรนะอะโวคาโดมานะคะ ก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> พากันตะเวนแบบจะจะมืดจะค่ำแล้วนะ ตะวันจะตกแล้วนะคะ ก็ซื้อของกินมากินอะไร คือมะม่วงนะคะ มะม่วง <laughs> ไม่ใช่อะไร
นั่งกินหน่อย
นี่นะคะ ชีวิตประจำวันวันนี้ก็มีผักแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ขายนะคะ คือเจ้าไม่อยู่ออกไปข้างนอกนะคะ ก็มีแต่พวกเรานั่งเล่นกันอยู่ที่สวนของเจ้าหอมเขานะคะ นี่นะคะ กับหญิงสาวไตหลง
นี่แต่คนไล่เดียวหรอฉันก็
นะคะ
ต้องกำได้ขายแล้วผักกาดผม
เฮ้ยหมอยคอบ่แหบคอบ่แห้ง
ผักกาดผมได้ขายหรอกป้านันก็
คือ คนแถวๆนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมาซื้อ มีแต่คนพี่ๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยที่ดูนะคะ เพราะว่าคนท่าขี้เหล็กเนี่ยขายไม่ค่อยได้เลยนะ ถ้ามีพี่ๆ เอฟ ซี ช่วยอุดหนุนเนี่ยโอ้ขายหมดไวห้าตั้งแต่ห้านาทีไลฟ์แรกแล้วนะคะ ก็จะนั่งเล่นกันตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ
อ๋อชอบปุ๋ยห้ากินนะนะกินนำนำนะ
นี่นะคะ เยอะมากนะคะสองขีด คือหนักมากนะคะนี่คือสามสิบบาทเองนะคะ ถ้าไลฟ์ขาย ปกติเมื่อก่อนนี่ขายห้าสิบนะคะ เหลือสามสิบบาท
มันเขานั่งยังนี่
อ่ะ เย็นนี้นะคะ สุดท้ายก็ยังมีไลฟ์สดขายผักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมื่อวานก็ขายนะคะ
อ๋อ
โอ้ยังไงก็ต้องมีขายผักทุกวันนะคะ
นี่
เพราะว่าผักมันออกนะ
เอ้ยเนื้อเป็น
ทำมาหากินในด้านแบบไลฟ์สดขายผัก
ถุงเนี่ย
เพราะว่าขายแบบธรรมธรรมดาไม่ค่อยมีคนแบบผ่านไปผ่านมาแล้วก็รู้จักไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็เลยไลฟ์ขายดีกว่านะ คนจะได้เห็นไปทั่วนะว่าเราขายผักอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ผักของเราก็มีแค่นี้ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะนะคะวันหนึ่งวันหนึ่งมีไม่เยอะนะ
โอ้ในทำนางเขา
มีน้อยเดียวนะ
เออว่างเลยเนี่ย
กำลังจะไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเราเลยว่าไลฟ์ขายของอีกแล้วเป็นยังไงนะคะ
ต้นเนี่ย
นี่นะคะ ไลฟ์สดถึงค่ำคืนนี่เลยนะคะ โอ้โห เต้นกันแบบขายแบบออนไลน์นะคะ เนี่ย <laughs> ไลฟ์ขายอยู่นะคะ โอ้ยดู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 
โอ้นี่ก็ถ่ายก็แบบไม่ถามกันบ้างเลยนะว่าเขาเก๊กสวยไหม
ไลฟ์ <laughs> คือเมื่อกี้มีคนมาอุดหนุนหน่อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ ก็เขาอยากดูสาวๆเขาไม่อยากอุดหนุนผัก <laughs> โอเค เดี๋ยวขอตัวให้ดูกันแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพลงอีกนะคะ เพราะว่าเปิดเพลงอะไรอีกนะคะเดี๋ยวมาละเดี๋ยวจะมาล่ำลากันนะคะ
มีทุกวันก็จะไลฟ์ขายทุกวันนะคะ วันนี้พอดีแม่
อะไรนะ
คุณเฮง ก่อน กล่องสีฟ้า
ของสีฟ้านั่น
คืออะไรอ๋อกล่องสีฟ้าคือคอลลาเจนค่ะ
คอลลาเจนค่ะ
นี่ไงคะ หนูก็เลยสวยไงพี่กินอันนี้ไง <laughs> ของเกาหลีค่ะ คุณพี่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ หนูก็ได้เอา
นี่นะคะ ตอนนี้ยังไลฟ์ขายไม่จบ <laughs> ขายไปยาวๆนะคะ คือขายเอามันนะคะ ไม่ได้ขายให้มันแบบหมดไม่หมดก็แล้วไปนะคะ ก็ได้ขายนิดๆนะคะ ก็ตอนนี้เจ๊หอมก็ไลฟ์อยู่คนเดียวตอนนี้เหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยแล้ว วันนี้เหนื่อยจริงๆค่ะ ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็เนี่ยแม่นั่งเป็นเพื่อนเจ๊หอมไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาทุกๆคนไป ชมท่าล้อไปพาสาวไตหลงไปซื้อของแล้วก็ อาที่ กลับมาบ้านแล้วก็มาขายของต่อนะคะ ให้ดูกันยาวๆนะคะ โอเคค่ะ เหนื่อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันอาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะ เจ็บคอแล้วเหนื่อยด้วยนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะแล้ววันนี้เหนื่อยจริงๆค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
Hey, I do, I do, yeah. I put on for my city, you know I always.